สวัสดีครับ สวัสดีกับน้าสายตกสายหวดทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เกาะสีชังนะครับ วันนี้ พาน้าโจ๊กมา
วันนี้แหละเอาจริงของจริง
ของจริงนะ ซื้อแบบ เต็มเซ็ตเลยนะ นี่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 ทั้งชุดทั้งชุด <laughs> เต็มกระเป๋า
หมดไปเยอะครับวันนี้ต้องได้
<laughs> โดนผมป้ายยาไปนะครับ รอบที่แล้ว เบิกของใหม่เลย ก็ ตอนนี้ครับเช่ารถป้าพร สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ถ้าจะเช่ารถ ขอเบอร์หน่อยครับ
086ค่ะ5844360นะจ๊ะป้าพรจ้า
ครับป้าพรรถเช่านะครับ ใครที่มา จากชลบุรีมาจากศรีราชานะครับ ข้ามมาเกาะขามให้ข้ามมาเกาะสีชังนะครับ ก็ มาเช่ารถป้าพรได้ครับ ขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราเข้าหมายกันวันนี้เมื่อกี้ไปฝั่ง เกาะถ้ำพังมานะครับ ไม่มีตัวเลยเงียบ ย้ายมาฝั่งไทยทิมแล้ว ฝั่งทะเลแหวกนะครับ โจ๊กตกอยู่นู่น คลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับวันนี้ แต่น้ำออกเขียวๆหน่อย ดูหมึกนะโจ๊กนะโจ๊กรถแห้วแล้ว
เรียกใหญ่เรียกบิ๊กเลยไซส์คัดๆมาเลย
ไซส์โอเคเลยนะครับ ไซส์น่ารักน่ารัก
บอกแล้ววันนี้มันต้องได้มั้ง
นี่ สามตัว โอเค ผมยังแห้วอยู่เลย รุยต่อ มาแล้วครับแต้มแรกของผมวันนี้ รอดแห้วปฏิหารนะครับไซส์ประมาณฝ่ามือได้ครับ เล็กกว่าฝ่ามือหน่อย โอ้โหจะกลับบ้านอยู่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวลื่นต่อโอ้ย โดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้ว โดนเข้าแล้ว โดนเข้าแล้ว ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ นี่ มีไซส์ทุกคน ไม่เล็กนะครับผมรอดแห้วครับ โอ้ยไม่ออกด้วย โดนอีกแล้วไม้ต่อไม้เลย ไม้ต่อไม้เลย ลุงนี้ทั้งวันผมมาใหม่นี้ตั้งแต่แรกแล้วก็จบแล้วครับ กินไก่ด้วยนะครับ ตีไปลงยังไม่ทันเจอเลย จับละ เดี๋ยวอย่าหลุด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  โอเค ไซส์ครับ ไซส์สวยเลย เดี๋ยวเก็บก่อน โอเคครับ ลุยต่อ ผมต้องเอาตัวกลัวออกหน่อยนึงมันจมไวแล้วเขาไม่จับ นี่ครับโยที่ผมใช้ ก่อนกลับบ้านครับ รอดแห้ว กดไป5ตัวเบาๆครับ ไซส์ก็โอเคเลยครับ ไซส์สวยเลย โอเคครับเดี๋ยวไปดูผลงานของนาโจ๊กกัน
แห้งแล้วกินไม่อร่อยแล้วมั้ง
นาโจ๊ก วันนี้นาโจ๊กได้กี่แต้ม
ดูเอาขึ้นมาดิ
3แต้ม โชว์หมึกหน่อยโชว์หมึกหน่อย เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่า3แต้มจริงหรือเปล่า โอ้มีซองมาด้วย <laughs> ไปแอบกินมาตอนไหนเนี่ย
นี่
นี่ไซส์สวยอยู่นะครับทุกคน ก็มีไซส์เล็กๆด้วยตัวหนึ่ง
แล้วพี่โจ๊กไม่ใส่น้ำทะเลอ่ะ
โอเคดูของผม ก็5แต้มครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ